ทุ่งทานตะวัน โอ้ ณกรุงเทพมหานคร โอ้โหกลางวันวันนี้วันอาทิตย์
ลูกค้านะครับสนใจนะครับเดินตรงมา
แม่ประนอมมีขายเสื้อด้วย
จุดจำหน่ายคูปองของเราจะอยู่ตรง
กาชาดทศม ราชาเจ็ดสิบสองพรรษาถวายพระพรอะไรลูก
นะครับผม
นาฬิกา
ต่อแถวไปทางขวามือ
ไม่รู้ อินทนินอินทนินมีแถมกล่องสุ่มขอไปดูกล่องสุ่มหน่อย อ๋อขอดูกล่องสุ่มหน่อยนะ
ก่อนก็ต่อแถวแล้วก็ตินนะซื้อคูปองจองแย่งชิงก่อนเลย
กล่อง
ซื้อคูปองจองแย่งชิงก่อนเลยนะครับเพื่อต่อแถวรับโอวัลตินนะครับ
กล่องสุ่มเนี่ย สองร้อยสามสิบเก้าบาท
ที่เสื้อสีเทานะครับต่อด้านหลังได้เลย
อะไร ป๊อปคอร์นเหรอ
รบกวนต่อเป็นหนึ่งแถวอยู่หน่อยนะครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
มีหมูหมูเด้งเหรอเอสเอฟ นะ กล่องหมูเด้ง ยูไนเต็ด
ที่ได้คูปองแล้วต่อแถวผมด้วยนะครับ
ช็อกโกแลตเหรอโอ้ น่ากินเลยอิ่มอ่ะ โอ้โอวัลติน
นะ
โอวัลตินปีนี้
คุณลูกค้าที่ได้คูปองแล้วนะครับเปลี่ยนแถวไปทางขวาคุณลูกค้าให้หน่อยนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าจะได้ไม่ร้อนนะครับ
ลายแบบ summer summer คนเต็มเลย เสื้อ โอ้เสื้อ จี คิว ที่นักการชอบ นักการแยกไปแล้วไม่ยอมมา
สวัสดีครับ
มีแต่ร้านดั้งเดิมนะ
ด้วยครับใครเก็บของให้ด้วย
อ๋อ ซาบีน่าอ๋อข้างในนะ โอ้ตักไข่สามสิบบาท
ใครลุ้นรับรางวัล
ไข่ไดโนเสาร์อ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ สามารถไป
โอ้โหสินค้าน่ารักมากโอ้โหปักปักเองเลยเหรอ จิ๋วมาก อืม น่ารักจังเลยโอ้ปักเขาจะปักจะเล็กไปไหนเนี่ย กระจิ๋วหริวเลย โอ้โหกระเป๋าเต็ม สินค้ากรมราชทัณฑ์
นะครับสามใบร้อยเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
เป็นกิจกรรมสอยดาวครับแต่วันนี้เรามาสอยเครื่องบินกองทัพอากาศด้วยกันครับสามลำร้อยเท่านั้นเองนะครับ
Top Gun for you <laughs> สามใบ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ครับเชิญเลยครับ
สามใบ
สามลำร้อยครับสามลำร้อย
เลือกเลยลูกคนละอัน
ร่วมสนุกลุ้นโชคไปกับเรานะคะมาทำบุญด้วยกัน
ให้พี่แกะให้ ได้เบอร์อะไรเบอร์เดียวกันหมดเลยป่ะขอดูหน่อย เบอร์อะไร A A เอาอีกคนหนึ่ง B ข้าวสารอาหารแห้ง มาซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ Triple C โอ้โห Triple B A B C น้องหมูเด้ง เนี่ย A B C นี่ A เออหมูเด้งหมูเด้งไหนไหนดูหน่อยสองใบสองใบยายไปย่างใบหนึ่งโอเค กระเป๋าและหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมาหรือหมูเด้งเนี่ย <laughs> พี อี เอ จะหมดแล้ว อันไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกให้พี่หยิบให้พี่หยิบ อันไหนลูก โอเคไปต่อคิวเอาของอีกอันนึง อันไหนอันนี้เหรอ อ๋อต่อแถวแรกรางวัลอ่าไปสองนะ หนูสองยังลูกยายสองยัง โอเคต่อคิวเอารางวัล โหเป็นซองเลยซองเอกสาร
ดาวจะหมดแล้วนะ
เอาปลอบใจ รางวัลปลอบใจ <laughs> เล่นสอยดาวได้อุปกรณ์ยังชีพนะ นี่โรงพยาบาลจุฬา วันนี้เขาให้ปั่นฟรีมีเรือรุ่นใหม่แล้ว ดูไหมพี่ โอ้คันน้องรันกับคุณพ่อตามมาติดติดเลย เราได้หงนะ หงโลกสีขาว โอ้โหต้องมีการบังคับด้วยเอ้า ขวาซ้ายขวาซ้ายเอาเป็ด บุยบุยเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นไปมั่ง bye bye <laughs> เล่นตรงลมๆนี่เย็นสบาย เราต้อง shake hand กันด้วยเหรอ ระวังไม่ no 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 ทำไม่ได้อย่าทำไม่ได้อย่า เมฆวันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่ <laughs> เอาน้ำพุเหรอ น้ำพังหรือว่าอะไรอ่ะมาดูทานตะวันที่นี่เลยละกันไม่ต้องไปถึงโน่นแล้ว ฝ่ายปั่นเรือสนุกมากทุ่งทานตะวัน อ้าวร่วงแล้วเหรอเหลือแต่ <laughs> เหลือแต่เมล็ดแล้ว อ้าอย่าเพิ่งน้ำไม่พอหรือว่ายังไง มีต้นที่สมบูรณ์ไหมเนี่ย หนูวันนี้ที่อะไหรลูก
หนึ่ง
<laughs> หนึ่งอะไร เก้าเหรอโอเค ฮะ สิบห้าเออใช่สิบห้านะเอาดอกกระเจียวหรือเปล่า
วันเท่าไหร่อะ
ไม่ใช่สิบห้าแล้ว โอ้ โอ้ยตรงนี้สวยดอกนี้สวย ทำไมใบเสมาเลื่อนได้ ก็ไปดูในงานดีกว่า ไป เอาพี่ให้นี่ตักไข่ด้วยขอบคุณค่ะ ค่ะอันเดียวพออันเดียวพอก็อ่ะฮะทำไมลูกเอาคนละอันเอาไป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  อ้าวในนั้นไม่มีอะไรนี่ ใบเสมาหมุนไปหมุนมา จับในนี้เหรอ อ๋อโอเคจับคนละอัน
กี่อันน่ะ
อันเดียวทีลูก
ไหน
ตรงโน้นลูกคนละอันคนละอันยิมา ฉันจะได้เธอไหมล่ะบูเบอร์ ตู้เย็นทีวีไมโครเวฟ มอไซค์พัดลม เราจะได้อะไรนะ ที่นอน ที่นอนเหรอ ไม่เอาอยากได้ลาบูบูนะ กลับบ้านกับฉันเถอะ Crybaby ก็มี Crybaby ไอ้อะให้เขาดูให้เขาดูลูกไป ตะกร้า บูจะไม่ไปกับฉันเหรอ อันเนี้ยขนม น้องอะไรตะกร้า ถุงเหรอทินนามอนเอาปลากลับอย่างสบายใจ เอาโชว์หน้ากล้อง
อันนี้ของน้อง
ไหนโชว์หน่อยน้องน้องอยากได้อะไร
น้องอยากได้ตัวสีขาว
โอเค เอายายละยายโชว์หน้าหน่อย นมมินะ
ยายยังไม่ได้แกะถุง
นมมิเวอร์อะไร ไม่ใช่เวอร์หนึ่งละ
น้องคลามไม่
นะคลามได้ไหมลูกคลาม
ได้ตัวไหนไหมครับ ไม่อยากได้
คลามตัวอะไร
ได้สีม่วง
เป็นแมวนะของน้อง อันนี้ก็นมมินะ นมแถวจุฬาซอยห้า สีอะไร สีม่วงเอาพี่วันชอบสีม่วงพอดีเลย
ใช่
ไหนขอโชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย โชว์ใกล้ๆสิลูก มองใกล้ๆไม่เห็น เป็นตัวอะไรลูก หมีเหรอ
ใช่
หมีโคอาล่าลูก
เลื่อนได้
เอ้ยทีแคทเย้กระกระดิ่ง เขย่าหน่อยมีเสียงไหม ไหนมาขอช้าๆหน่อยขอมาโชว์ที่มาโชว์ที่นี่หน่อย ช้าๆช้าๆลูก ช้าๆช้าๆไกลเกินไกลเกิน
เราได้ซีเข็ดน้อง ขอดูหน่อย
secret เหรอ เย้ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะลูกได้ตัวไหน
เราไม่อยากได้สีเขียว
อ้าวไหนขอดูหน่อยใกล้ๆขอดูหน่อยกระป๋องกระป๋อง
ยาย
อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเค
ยายคำเออมันก็อยู่แล้ว
เอากระป๋องไปใส่ปากกาได้นะลูก
กล้าคะเนี่ย
สีฟ้าม่วงเป็นลายกระต่ายเหรอ
นอนขอแกะคิมอนวีเก้า
มันน่ารักดีเมื่อกี้ซื้อครบพันสองร้อยบาท
แม่เราว่าจะแกะคิมอนวี
แม่ดูถุงเขาหน่อยสิลูกดูถุงหน่อยถุงร้านชื่ออะไรทอยอะไรน่ะ
ถอยแล้ว
เอาขอดูถุงหน่อย
นี่อย่าบางจะแกะคิมอนวีเก้า
อ่าซื้อครบพันสองนะสงสัยจะโปรปีใหม่นะซื้อครบพันสองจับลอตโต้
แม่ขอการยายน่ารักมาก
เนี่ยแถวเนี้ย แถวจุฬาห้านะมีที่จอดรถด้วยแต่วันนี้เขามีงานรถเลยเยอะ
ยาย มองทำไม
นี่ร้านอยู่ตรงนี้ข้างโชคดี
ยายได้
ทอยแลนด์มาโอ้คนเต็มร้านเลย
เสียอะไรรู้ถาม งานนี่ของยาย
อันนี้มันฟรีไงอ่ะโชว์หน่อยของยายโชว์หน่อยน้องโชว์กระต่ายของยายก่อนลูก
โอ้โหมีตะตะกร้าอะไร
อ๋อตัวอะไรอ่ะกระต่ายฟ้าเหรอ ก็ดีน่ารักดีไหนไหนขอดูหน่อยยายโอ้ยโทนสีเดียวกันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สี
ฟ้า
เดี๋ยวทำไมมันไม่ใช่
ม่วง
ม่วง
สีรุ้งอ่ะ
สีม่วง
อะไรเอามาคู่กันดีฟ้าม่วง
ฟ้าม่วง
เดี๋ยวก่อน
ที่ตักน้องแวนน่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนสีรุ้งเลยอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ไง
โอเคโทนสีเดียวกันเลยฟ้าไอตัวเอ้าตานี่สะท้อนแสงเลยเหรอ ตาเป็นลุงเลยนะ
แม่ยายนั่นหน้ากล่องนะ
โอเค เขาไม่ได้เขาเลือกให้ลูกอันที่เราได้เป็นจับฉลาก
ตัวไหนหน้ากล่องลูกเนี่ยเหรอ
ฮะจริงเหรอหน้ากล่องไหนโชว์หน่อย
มันไม่เหมือนหน้ากล่องเลยอ่ะ
ไหนหน้ากล่องโชว์หน้ากล่องหน่อยสิลูก
แต่การ์ดมันบอกหน้ากล่องยายเป็นของกล่องยายนะกล่องใหญ่น่ารัก
แล้วกล่องมันไหนอ่ะ
ไหนโชว์หน้ากล่องให้ดูหน่อย ไหนโชว์หน่อยตัวเดียวกันเหรอ
ตัวเดียวกันเลยมันไหน
ไหนเอามาข้างคู่กัน คนละตัวนะอันนี้หูตั้งอันนั้นเป็นหมูนะของยายเป็นตัวอะไรไม่รู้สีน้ำตาลนะขอกันขอกล่องหน่อย ไหนขอดูข้างกล่อง
มันไม่ใช่เลยอ่ะ
เนี่ย
อ้าวตัวไหนละเนี่ย secret แล้วลูกอ้าวยายได้ secret
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ secret แหลมแหลม
ไม่ใช่ แต่ตามันใช่นะตา
เอาเนี่ยเหรอยายต้องพับหูเนี่ยเหรอ โอ้ดูไม่ออกเลย
ตัวนี้เหมือนมีเก็บไว้นะ
ตัวที่นอกกล่อง <laughs> ไม่ใช่หน้ากล่องนะนอกกล่อง